สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็จะมา รีวิวนะคะ patch วันที่ 15 กรกฎาคมนะคะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือ อย่างแรกนะคะก็คือเพิ่ม rate คูณ 2 นะคะ ให้กับการตีบวก skill นะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ ใบบวกกับการแตกราคาก็คือขึ้นฉ่ำเนาะ มีตีบวกคูณ 2 มานะคะเนาะต่อไปปรับจำนวนนะคะ โปรโมชั่นคูปองนะคะ กับเฮียเปาแลกโปรนะคุณผู้ชมนะ ต่อมานะคะ อัปเดต item กล่องสุ่มนะคะ Mid Month Random Box นะคะ หาได้จาก DE Shop นะคะ ตั้งแต่วันนี้ 15 เนาะถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เวลา 10 โมงเช้าก็คืออีก 2 สัปดาห์เนาะ patch หน้านะคะเนาะ ก็จะเป็นกล่องนะคะ กล่องใหม่นะคะ นี่ก็คือของในกล่องนะคะก็จะมีหน้าเอวป่ะคุณผู้ชมเนาะหน้าเอวป่ะ มีหูฟังหมี มีหลังกีตาร์นะคะ มี ประดับ นกหรือไก่สักอย่างเนาะคุณผู้ชมเนาะก็คือ หน้ากับประดับนะคะ ก็เป็น ultimate นะคะ นี่ก็จะเป็นตัดประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็น hit spe 170นะคะ hit def spe นะคะ175โอ้ย175สำหรับคุณผู้ชมพูดผิดนะคะ HP 3,000 HP 1,500นะคะ คิด75คิดเป็น2.5อุ้ย ดีนั่นนี่คุณผู้ชม แบบว่า หนูว่าสายสมดุลอาจจะชอบนะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประดับหูฟังนะคะ ก็ คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าเป็น 180 เนาะ HP 2,000 HP 1,100นะคะ จะเป็นแค่ คีเมตนะคะ 15 อย่างเดียวเนาะอันนี้ แล้วก็กีตาร์นะคะกับ นกเนาะนกเหลืองนะคะ ก็จะเป็น regen นะคะ ก็ตัดก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแบบแบลๆเนาะตัดแบลๆแล้วก็กิจกรรมต่อไปคุณผู้ชมก็คือกิจกรรมนะคะ เจ้าสังเวียนหรือว่า อสูรประลองก็คือฉายาใหม่คุณผู้ชมดูสิ Zone4 PP Event นะคะ สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ช่วงชิงฉายาสุดแกร่งตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ เวลา 10 โมงเช้านะคะ ก็คือ patch หน้าเหมือนกันนะคะ ก็คือ คุณผู้ชมต้องทำการเล่น PP นะคะ ถึงจะได้คูปอง Zone4 สีแดงมานะคะ ซึ่งเป็นคูปองที่ไม่สามารถเดลได้นะคะ ได้จาก PP เท่านั้นนะคะ ก็คือ พอคุณผู้ชมได้คูปองสีแดงมาครบ 10 คูปองแล้วเนาะ ก็คือจะใช้ DE 100 DE นะคะ เพื่อที่ทำการแลกกล่องฉายานะคะ คุณผู้ชมดูฉายาในกล่อง ฉายาที่ 1 มือสังหาร คือสังหารจริง คือโหดจริงคุณผู้ชมดูฮิต180 SP 1,200 E แรงเพิ่มขึ้น 15% คีเมต15 สเปเดฟ125 วิ่งเร็วในเมือง 40% สายวอถูกใจสิ่งนี้มากนะคะคุณผู้ชม ฉายาต่อไปอสูรประลองนะคะฮิตสเปนะคะ155 SP 1,500 นะคะคีเมต10 วิ่งเร็วในเมืองนะคะ 30% ฉายาต่อไปนะคะ เจ้าสังเวียนฮิสเป155 SP 1,500 คี10นะคะ วิ่งเร็วในเมืองนะคะ 30% และฉายาสุดท้ายเทพคอมโบฮิต155 กิฟด้วยนะคะ อันนี้มีกิฟด้วยนะ 155 สเปดีเค155 HP 2,000 นะคะ HP 1,200 วิ่งเร็วในเมืองนะคะ 30% อันนี้ก็จะเป็นฉายาใหม่นะคะ 4 ฉายาที่อยู่ในกล่องที่ต้องใช้บัตรคูปอง PP แล้วนะคะ นี่ก็จะมี 4 ฉายา และคุณผู้ชมมีฉายาสำหรับเบ็ดตกปลาโดยคุณผู้ชมก็คือ สายตกปลานะคะ ถูกใจสิ่งนี้นะคะ <laughs> ก็คือเมื่อคุณผู้ชมมีแบบพวกแบบขยะจากตกปลานะแบบพวกปลาส้มแบบพวกยางดำหรือแบบพวกฉลามเนาะวาฬทูน่าเนาะก็เอาไปแลกที่ NPC นะคะนี่แล้วก็จะได้กล่องฉายาสีฟ้านี้มานะคะนี่และในกล่องฉายาสีฟ้าอันนี้ก็จะมีฉายาใหม่ 4 อันเหมือนกันนะคะมาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1 วัยรุ่นเทสดีคุณผู้ชมฮิต150 E แรงนะคะ 15% SP 1,200 คี damage 10 วิ่งเร็วในเมือง 40 นะคะ ก็คือน่าจะเป็น top สุดล้านในฉายาของเบ็ดตกปลาเนาะคุณผู้ชมเนาะต่อไปผู้บ่าวไทยบ้านมาสั่น E แรง 15% Hit Def 200 นะคะ Spe Def 200 HP 3,500 SP 1,500 นะคะวิ่งเร็วในเมืองนะคะ 30% ต่อไปวัยรุ่นทรง A เมื่อกี้ก็คือเทสดีเนาะอันนี้คือทรง A นะคะ E แรง 15% SP 1,100 คี5นะคะ วิ่งในเมืองเร็วนะคะ 30% ต่อไปฉายาเซียนเบ็ดนะคะ E แรง 17.5% ก็คือน่าจะเยอะสุดแล้วเนาะSP 1,100นะคะ วิ่งเร็วในเมือง 30% นี่ก็คือจะเป็นฉายาใหม่นะคะ 4 ฉายาที่อยู่ในกล่องตกปลานะคะ ก็อย่าลืมไปแลกกันแล้วก็ไปสุ่มหากันนะคะคุณผู้ชมนะ ยังไม่จบนะคะ มีกิจกรรมนะคะ Arcade Event นะคะ ก็คือลงดันนะคะคุณผู้ชมนี่สะสมคูปอง Zone4 นะคะ ก็คือจะได้จากการลงดันจีนนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าคูปองอันนี้ก็คือสามารถแลกเปลี่ยนได้นะคะ นี่ก็คือพอลงดันจีนเสร็จใช่ไหมคะ ได้คูปองมาแล้วก็ตามจำนวนนะคะคือ 200 คูปองแลกหลังอะไรอะ หลังเขาเรียกว่าหลังอะไรอะคุณผู้ชม หลังไม้เบสบอลหรอ หรือว่าหลังไม้อะไรสักอย่างเนาะคุณผู้ชมก็คือใช้ 200 คูปองนะคะ บวกเงิน 100,000 แล้วก็มีเมื่อกี้เป็นนกเหลืองนะคะ นี่เป็นนกฟ้านะคะคุณผู้ชมนี่ใช้ 50 คูปองฟ้าบวกเงิน 100,000 นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัดกันนะ นี่ หลังก็จะเป็นตัด ultimate เนาะคุณผู้ชมนี่ฮิต180 สเปรย์180 SP 1,500 สเปรย์ def 150 คี10 คีเมท12นะคะอุ้ยถือว่าดีนะคะคุณผู้ชมเนาะตัดดีอยู่นะ ต่อไปเป็นนกฟ้าเนาะนกฟ้าคือเป็นระดับ legend นะคะนี่ ฮิต150 สเปรย์150 SP 2,000 คี10นะคะ คีเมท12.5 นะคะ เป็นส่วนประดับนะคะคุณผู้ชมนะนี่ วิหมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะว่าของที่เข้าใหม่ก็คือมีตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนี่แป๊บนึงนะหนูเข้าจอก่อนนี่คุณผู้ชมนะคะนี่ สำหรับก็คือที่เป็น ตัว NPC ฉายาเนาะก็จะเป็นนี่นะคะนี่ ตรงนี้เด้นี่ นี่นะคะนี่ผู้ดูแลการตกปลานะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องใหม่นะคะ นี่ก็คือใช้คูปองจากตกปลาได้เลยนะ3ใบนี่แล้วก็นี่ใช้วาฬ10ตัว ใช้ฉลาม20ตัว อันนี้อะไรเอ่ยไม่เห็นนะคุณผู้ชม ทูน่านะคะนี่แล้วก็ปลาแม็กเนาะนี่ก็คือสามารถแลกของที่ได้จากตกปลานะคะ มาแลกเป็นกล่องฉายาใหม่ได้นะคะคุณผู้ชมนะนี่ ต่อไปก็คือกล่องใหม่นะคะนี่เป็นกล่อง DE ใหม่นะคะ นี่ก็คือจะมีหน้าเอวมีหูหมี หลังกีตาร์นะคะ นกเหลืองนะคะนี่ แล้วก็ เมืองวีก็มีนะคะ ไปดูกันดีกว่าเนาะ อุ้ยมีคนเปิดคุณผู้ชมมีคนเปิดได้ฉายาเจ้าสังเวียนมาสั่นเห็นบ่ มีคนเปิดฉ่ำเด้ อันนี้ก็จะเป็นตรงแรกนะคะของกิจกรรม PP เนาะปึ้ง นี่ก็จะเป็นตรงนี้นะคะคุณผู้ชมนะนี่ นี่นะคะนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือลงดันเนาะลงดันจีนแล้วก็เป็นกล่อง PP นะคะนี่เห็นบ่นี่ก็คือ มันแรกที่ตัว NPC ตัวนี้นะคะ นี่ก็จะมีกล่อง PVP 10 กล่อง คูปอง 10 ใบเนาะบวก DE 100 เซนDE 100 DE นะคะ ก็แรกตรงนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็น คูปอง 50 ใบเงิน 100,000 นะคะนี่คูปองอันนี้ก็เป็นคูปอง 200 ใบนะคะ เงิน 100,000 นะคะ นี่ก็จะเป็นตัดนะคะนี่ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น patch ใหม่ที่เข้ามาในวันที่ 15 นี้นะคะ วันนี้ก็มารีวิว patch เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ